แม่นึกว่าจะโดนบิดคมๆซะแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับคุณไนท์นะครับ เห็นคุณไนท์ในในคลิปเอ่อ
แต่มันเข้าไป
อาร์ บี ปลาไหลนะครับ
ไม่เคยเห็น
ตัดอ้อย
เรามาโผล่ในระบบ ได้ไงก็ไม่รู้
ยังกดกดจอยเลย
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะเลือก
จอยละ โอ้โห
โอ้โหลังเลยไอ้เหี้ยลัง
จอดำอยู่เลยนี่ไงมาละ
แต่เราต้องหาที่ที่มันแบบบ่งบอกได้ว่า แต่ละคนอยู่ไหนอะ เจอคริสตัลไหม เจอคริสตัลไหม หาอะไรใหญ่ๆก่อน เอาเหี้ยแล้วครับทุกคน ผมมีแค่มีด แล้วนายๆก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
ในเต็นท์ เจอของอะไรด้วย
กูว่าในเต็นท์ไม่น่ารอด
หาไฟฉายมาคอม
กูเจอ กูเจอ กล่องปฐมพยาบาลเก็บมาก่อนเผื่อได้ใช้ แบบที่กบดานอะ ในแบบเขาเรียกอะไรวะ เอ่อ
คอม
อะไร
เราควักอาวุธออกมาด้วยการคลิกขวา โอ้ยมันขับรถไม่ได้วะไอ้โยก็ โอ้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 
เจอ
เจอ
เจออะไร เจออะไรครับพี่ เจออะไร
เจอตัว เจอตัวเหี้ย ไอ้คอม มึงไหน
อยู่อยู่อยู่ในแบบหลุมหลบภัยหรือหลุมหลบภัย
stamina กูหมด
เฮ้ย กูเจอมึงแล้ว
มัน
มันตัวสีเขียวใช่ไหม
มันมาแล้ว
มันตัวสีเขียวใช่ไหม
ไม่ใช่มันมันพ่นใยได้มันพ่นใยได้ เหี้ย stamina กูหมด
มาแล้ว มาแล้วคู่หูกูมีมีด
มันจะเอามันจะล่อกูแล้ว
โอ้ ดาวดาว โอ้หุย มันแรงมาก
โอ้
เฮ้ย เกมนี้จบไวเกินไปวะ
เกือบไปชิบหาย
นายเข้าห้องผิดห้องวะ รู้สึกมันหา โอเค
นี่ป่ะ
อ่าดู
ชุมชนวัว
เอาละกดเริ่มเลย
เดิมกูได้การให้กูไปเดินไปเยี่ยม
ประเดิมด้วยการตายก่อนไง ให้รู้ให้รู้ปุ่มก่อน
เนี่ย
ตาแรกเราซ้อมปุ่ม ตาแรกเราซ้อมปุ่ม ตานี้เอาจริง
โอ้โหหมดเหรอไอ้เหี้ย ไอ้ข้อมึงอยู่ไหนเอาเหี้ย
กูเจอนิซ่าน่ะ มึงเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหม
ไอ้กู
บ้านจะมีรถ หน้าบ้านจะไม่ โอ๊ย เออ
เฮ้ย
เจอกันแล้ว
จวง
เราต้องหานี่ก่อนเว้ย โคบา อุ๊ย ของแรง ของแรง กูเก็บของแรงก่อนเลย บ้าน บ้านนี้ไม่มีโคบาว่ะ
มีอีโต้
ที่ ที่มึงอยู่มีไหม
ไม่มีอ่ะมีอีโต้
เฮ้ย ไม่มีโคบาเลยว่ะ ชิบ
หามือเด้อข้างนอก เฮ้ย
ยากูเต็มเป่าแล้ว
คอม
อะไร
เห็นนี่ป่ะ
สู้ปะล่ะ เฮ้ย มันมาแล้ว
มันฟันเอง เกิดแล้วเหรอมันเกิดแล้วเหรอ
มันมา ไอ้นายรอมันพังบ้าน เดี๋ยวเราเปิด มันเงียบแปลกๆแฮะ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดนั่น <laughs> เอาเลยเอาเลยฟันโอ้โห ขอรีเลือดแป๊บขอรีเลือดแป๊บ
โอ้ยเหี้ยมันล่อกูมันล่อกู
มานี่ ถอยถอยถอย
เอาเบียร์ไป
ถอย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 
พลังงานหมดวิ่งไม่ได้
มันมาทางกูมันมาทางกู
จ้า ครับ
มันหายไปไหน เอ้ยโอ้ย โอ้ย The Devourer ขอปั๊มยาก่อน
อืม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูยังดู cutscene อยู่
กูปั่นไฟไปไหน
ไฟเอ็ดอะไรวะ
ทีมเกม
ไอ้ไหนไปไปที่บ้านหลังนั้นไปไปที่บ้านที่แบบเราเราแคมป์กันอะแคมป์กันตอนนั้น
ตอนนี้กูเจอแต่ท่อ
มาแล้วจ้ามานี่ดูเดี๋ยวปูแม็กพาไปดู มามาห้องที่มีบันไดอะ นี่
ตอนนี้กูอยู่แค่เราโล่งเลย
เฮ้ยมันเพื่อนกูออกบ้านไปไหนวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหน เมื่อกี้มึงอยู่ถูกหลังแล้ว
มาของ
ไม่ไม่ไม่มันจะมีของดีอยู่ชั้นนี้ตามมาตามมา เดี๋ยวเดี๋ยวลุงพาไปหาของดี เอาไปไหนนะ
เดี๋ยวนี่เหรอ
ลุงพาไปดูของดีตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบที่อันเนี้ยเราต้องมีครูบา งัดขึ้นไปแล้วมีปืนมีปืน นี่ไงเครื่องช็อตไฟฟ้าโคตรพ่อโคตรแม่แรง เก็บแป๊บ
เดี๋ยวไปหนึ่ง
ทิ้งมีดก่อน
ของมัน
Energy Drink ว่ะ แต่ยากูเต็มเป๋าแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
กูต้องไปกดใช้ของในกระเป๋าไอ้เหี้ย
ใช่แล้วมันจะเล่นยากนิดนึงคือมันต้องให้เพื่อนจุกรอให้ ถ้าจะพันยานะ แต่หน้ามันโคตรเกย์เลยว่ะ เตรียมอาวุธเอาไว้มันอาจจะโผล่มาได้ทุกเมื่อโอ้นั่นไง
ไอ้เหี้ย
เหยียดแม่ เปิดไฟฉาย โอ้ยโอ้ยกูโดนล่อก่อน โอ้ย ยิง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  กูขอรีเลือดแป๊บกูแตกกู
ไอ้เหี้ย
ดีไป ค่อยค่อยค่อยซอยค่อยค่อยซอย รอดให้ได้ก็พอละ เรามาดูจอห์นวิกของเราด้วยตอนนี้เขามีปืน ในขณะที่เขากำลังพันยาอยู่นั้นผีปีศาจได้เข้ามาเล่นหลังเล่นตูดของเขาเขาหันหน้ามาด้วยความเกย์หันหน้ามาแบบเกย์จอห์นวิก เขาเปิดกระเป๋าพันยาครับระหว่างที่เขาพันยาเขาโดนตอกหลัง ตอกหลังสุดๆเหมือนเขาพันยาแล้วเขา เสียเลือดไปอีกรอบ ครับเขาละอ่า อันนี้รู้สึกไงบ้าง
ไอ้เหี้ยนะพวกเรา
อันนี้รู้สึกไงบ้างที่แบบพันพันยาพันยาแล้วเสียเลือดอีกรอบหนึ่ง
เออ ที่เหี้ยเลยกูเริ่มเลย
โอเคเราจะสุ่มด่านนะ โอ้โห ด่านเดิมเลยนะด่านเดิมเลย
โอ้โหยังจอมืดอยู่เลย
นะครูบาก่อนเพราะเราต้องยื้อยื้อยื้อเวลาไว้เว้ยเพราะว่าโฮมาช้าชิบหาย เฮ้ยเนี่ยเจอของแล้วเนี่ยไอ้นายของเป็นแบบนี้ เนี่ยหาอันลักษณะแบบนี้ The world มือไวจริงๆ
เจอโคบาแล้ว
เจอโคบาแล้วโอเคไปบ้านหลังนั้นเลยปู่แม็ก ปั๊มยาก่อนแล้วกันเฮ้ยมีโคบาสองอันว่ะ เอาเรื่อง กูเข้าเข้ามากูบุกรุกบ้านเขาละ มีเครื่องช็อตไฟฟ้าพอดีไหน เฮ้ยมันมาก่อนเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย อันไหนอันไหนไปหาของไปหาของ
นี่
โอ้ยมันตีหนักมากมันตีหนักมากมันตีได้แบบเราพันยาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสตันโดนสตัน โดนซีซี
นี่มาแล้ว
ฮีโร่ไม่ทันแล้วฮีโร่ ตุยปุ๊บตุยเลย ทำไมมุมไอ้ไหนมันเงียบจังวะเหมือนมันไม่เจออะไรเลย
อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ๋อ
เออ
มังนะมังนะ
ไปหาของไป
เขาได้แบบ
เราจะมา เรามาฟังคุณไนท์แรปเบอร์
อู้อู้อู้
อยู่ที่มึงเหรอ
เออไอ้เหี้ยสปอนหน้ากูเลยอะ
กูรีบขึ้นเมืองก่อน สู้ๆเพื่อนเดี๋ยวจะตามหาของให้ เฮ้ยกูเจอแล้วชิ้นหนึ่ง จุกมาหากูจุกมาหากู มีแววชะตาขาดแล้วเพื่อนกู มานะลูกศิษย์จารย์
ตาย
แต่จะตายแล้ว โอ้ไม่ <laughs> ลูกศิษย์จารย์ เหลือจานโซโล่อีกแล้ว กดผู้ชมเลย
เราควรเดินไปเป็นสองคนนะเว้ยเราควรดูโอเราไม่ควรแยก
แต่เราจะตายบูป่ะ จานจะประหยัด stamina ไว้ก่อน โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ย
ตอนนี้กับผมกำลัง
เฮ้ยมาดิไอ้เหี้ย
ไม่รู้เลยเฮียว่าลุง
เฮ้ยไอ้สัตว์ เอ้ย มันจะตายแล้วแต่จานก็จะตายแล้วเหมือนกัน
อาจารย์ผมตายอาจารย์
กูกูไม่อยู่แล้ว อย่ามายุ่งกับกู มันมาอีกตัวแล้ว โอเคมันน่าจะกำลังสู้กับอีกตัวหรือเปล่า จานขอหายาปั๊มก่อน อย่ามาสปอนใกล้กู ขอรี stamina แป๊บ
เฮียมาสักทีนะ
อย่ามายุ่งกับกู
มาของนี่ตอนตอนเช้า
จานจนมุมแล้วอ่ะ สิทธิ์เอ้ย อย่า อย่ามายุ่งกับกู
อาจารย์ขอเอาไป
จานอย่ามา
ขอมาดูเลย อาจารย์ตอนนี้วิญญาณขึ้นสวรรค์แล้วอาจารย์
คือสวรรค์แล้ว
วิญญาณมาตั้งค่าแบบ
เฮ้ยแย่แล้ว ระเบิดกำลังจะลงแล้วแล้วจานก็
ตู้
ตูม เรียบร้อย ไหนลูกเห็ดวะ โอ้ แตก อ้าวแต่เฮียนั่นยังไม่ตายด้วย อีกรอบหนึ่งเราเราเล่นโหมดการล่าดีกว่าการล่าน่าจะง่ายกว่าเอ่อ hardcore เปล่า
ลองดิ
ไม่ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบ hardcore กัน
ก็
การล่าสัตว์ hardcore ล่าสัตว์
ทำไมว่าหาหอย
แล้วด้านล่างหอก็มีเอ้ยนี่ไงอยู่นี่ ด้านหลังเลย
เฮ้ยนี่ไงออกจากป่าไปเลย
เฮ้ยมีดไอ้เหี้ยมีด ของดี แต่เราอาจจะสู้ได้อยู่ แต่ hardcore มันมีไม่น่าจะมีตัวเดียวหรอกมั้ง
เฮ้ยมันมี มันมี falling damage ไหมวะ
ไม่มีไม่มีเพราะว่ากูเคยเพราะว่าตึกอ่ะมันเคยถล่มมาแล้ว
โอเค
แล้วกูไม่ตาย
เชี่ย
เออมันอุ้ยครูบาแต่ map นี้ไม่รู้ใช้ทำอะไรได้ไม่เคยเห็นห้องลับใน map นี้ว่ะ เอ้ยทำไม รอบนี้ยิงพลุไม่ได้วะ ตกใจมากกว่านี้ โอ้ไอ้นายสามตัว สามตัว
อย่างก็คือกูเปิดเพลงได้ไง
ทีเดียวเลยว่ะ
อันนึงนะจาน
อะไรวะ
มาผมเปิดเสียงสุดแล้วจาน
อย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปเดี๋ยวมันจะพังลงมาเอง
เดี๋ยวมันต้องจำเป็นต้องใช้
ฝึกซ้อมแป๊บฟึบ ฟึบ โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรกิน stamina เลยว่ะนาย โอ้ยใช่แม่นแล้ว ไอ้ว่าแม่น นายมึงลองเปล่าลองโดดไว้เปล่า โอ้นั่นไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสู้ตัวเอง ทักษะที่ร่ำเรียนมาทักษะที่ร่ำเรียนมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครจะสู้ก็สู้ผมไม่สู้แล้ว
คุณไนท์กันครับ นี่หันหน้ามาดูความเกย์ โอ้โหโซโล่เลยว่ะ solo player เฮียเดินถอยหลังแบบฮีฮีโอ้โหสองตัวลุม และนั่นคือเสียงสุดท้ายก่อนที่เขาจะจากไป
เออเรามานี่กันเลยไป
แต่กูกังวลอย่างอย่างหนึ่งอะไอโหมดเนี้ยมันมีของแบบโกงๆก็จริงนะแต่กูกลัวว่าแบบยามันจะไม่พอว่ะหก wave นี่ครับคลิปกำลังสี่สิบนาทีกำลังดีกำลังดี เตรียมตัวก่อนแม่งมาเอ้ยเราอยู่ใกล้กันว่ะตามมาเลยเอ้ย ไม่มี crowbar ว่ะแต่มี machete เอาก่อน ไปบ้านนู้นเลยก็ได้นะ
เจอเนี่ย
เฮ้ย crowbar crowbar อยู่นี่เลย เอ้ยแป๊บนึงของเต็มทิ้งมีดก่อนแปง เฮ้ยไอ้เหี้ยไหน shotgun ไอ้เหี้ย ไอ้ไหน กูเจอ shotgun ลองขึ้นมาดู เนี่ย shotgun ตรงนี้ไอ้ไหนเก็บเลย ยึดแม่ขยันปิดเหลือเกินไอ้เหี้ย ตัวแรกมาแล้วเว้ย เออ ไอ้จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่ จุกอยู่จุกอยู่ แรงป่ะแรงป่ะ shotgun แรงไหมขอปั๊มยาแป๊บ
ตรงนี้ตรงนี้ ผมยิงโด
มันมันมุดหนีมันมุดดินหนีจังหวะนี้ปั๊มยาแป๊บ ฮึบมันจะโผล่มาได้ทุกเมื่อเอาหลังชนกันไว้เอาลูกซองลูกซองแรงสุด เฮีย โคตรลุ้นเลยว่ะโคตรเร้าใจ อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้ ช่วยด้วยโอ้ยขอปั๊มยาแป๊บ วึบกูหลบอยู่กูหลบอยู่ มาหาแล้วพี่ชาย ยิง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 ชุบหน่อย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  ชุบหน่อย ช่วยด้วย
ใจกูเต้นตึกตักตึกตักตึกตักเลย
กูหากูหายาปั๊บ ไอ้เหี้ยไม่ไอ้นี่ไอ้นี่น็อกเหรอ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งตื่น กูเพิ่งฟื้นไอ้เหี้ย
โอ้
กูไปกูไปหาโคบาแบบ บ้านหลังนี้ มียาครับมียาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บเอาแล้ว เฮ้ยไม่เจอโคบาว่ะ หนึ่งแมปมันควรจะมีโคบาอยู่เว้ย มีมีเม็ดกิต มาเชเต้ มีขวานแต่ไม่มีโคบา มีบ้านหลังไหนเข้าได้ได้บ้างวะเฮียโอ้โหบ้านหลังนี้เป็นไง เข้าได้
เจออีโร่แล้ว
เฮ้ยกูเจอโคบาเจอโคบาแล้ว ทิ้งมีด กำลังกลับไปกำลังกลับไป กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้คนดีกลับมาแล้วปึ๊บ เปลี่ยน item ก่อน ปึ๊บ ไม่มี holly shotgun แต่มีปืนปกติ งั้นกูขออันนี้
ไม่มีขวาน เฮ้ยไปนึงนะเว้ย มันคาใจว่ะขวานนี่ใช้อะไรได้
เออเป็น
ใช้ทุบประตู
ไม่รู้น่าจะทำไม่ได้หรือเปล่าเอ้ยในปืนตรงนั้นไม่เอาเหรอวะ มันเบาใช่ไหมเบาเกิน อยู่ไหนอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูปั๊มเลือดปั๊มเลือดแล้วเลือดลดรัวๆเลย เออ
โอ้ย
มาอีกรอบหนึ่งรอบนี้เราต้องชนะเรายังไม่ชนะสักรอบเลย เตรียมจุกเตรียมจุกมาแล้วด้านไหน มาทางไหนนี่ อยู่ทางไหนนี่วะ มาแล้วมาแล้วไอตัวนี้ตัวนี้มันไม่ค่อยอึดด้วยวะ มามาคอยคอยยิงสนับสนุนหน่อย อุ้ย damage โคตรเบาเลย ไอ้ไหนไอ้ไหนล่อให้หน่อยไหนล่อให้หน่อยไหนล่อให้หน่อย ล่อตีนให้หน่อย ปั๊มยาแป๊บ มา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 ไหนมามามาเดี๋ยวกูจัดเอง เออไอ้ไหนปั๊มยาไปก่อนนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เอ้ยยิงรอรอรอให้หน่อยรอให้หน่อยรอให้หน่อย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว bro
โอ้ยโอ้ย stamina หมด stamina หมด
ปึ๊บเฮ้ยรอบนี้เหมือนจะผ่านได้ว่ะ เลือดเลือดมึงเท่าไหร่ กูไม่มียาเหลือละ
มันลดไปนิดเดียว เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่
กูไม่มียาเหลือละตอนนี้ เฮ้ยมันมาแล้วตรงนี้
ยากูหมดยากูหมดยากูหมด
มันมันจะตายแล้วไอ้นายหนีไอ้นายหนีเดี๋ยวกูจัดเอง
ยากูหมดยากูหมด
เออ เฮ้ยมันจะตายแล้วว่ะมันจะตายแล้วเย้ ตีอีกที
โอ้ย
มันตายไหมหรือว่ามึงตาย
ใกล้ตายใช่ไหมเนี่ย
เกือบแล้วเหรอ
มันใกล้ตายใช่เปล่า
เออเมื่อกี้แบบอีกขีดเดียวเลย งั้นเอาไปว่า อี พี นี้ขอเป็น loser ไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้มาเป็นผู้ชัยผู้ได้รับชัยชนะคราวหลังแล้วกันสำหรับ อี พี ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ